สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาทำเมนูทักทายกันเหมือนเช่นเคยนะคะ เราถนัดชิมเราก็จะอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เมนูวันนี้ก็จะผัดบวบนะคะเพื่อนๆ นี่จ้า ใส่บวบลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดหมูได้ที่แล้วเราก็จะมาใส่บวบ ก็จะผัดจนบวบสุกนะคะเพื่อนๆ ผัดบวบเราก็เริ่มสุกแล้วก็ปรุงเลยค่ะ ซอสหอยจ้า ผงปรุงรสค่ะ ซอสฝาเขียวนะจ๊ะ ผัดเลยค่ะ ชิมรสตามชอบแล้วเราก็ เตรียมตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ แซ่บๆเลยจ้า